สวัสดีครับร้านสมชายบ้านบ่อนะครับเดี๋ยววันนี้เรามานำเสนอนะครับเครื่องพร้อมปั๊มน้ำนะครับผมจะมีขนาดสองนิ้วกับสามนิ้วนะครับสามนิ้วจะเป็น หกจุดห้า แรงนะครับถ้าสองนิ้วจะเป็นที่อ่าจะเป็น ห้าจุดห้า แรงนะครับผมเป็นเครื่องของปูมาไกนะครับอ่า งานตัวเดียวเกตกับอ่า ฮอนด้าบ้านเรานะครับนี่ครับ นี่เลย ของใหม่นะครับตัวนี้ ราคาจะอยู่ที่นะครับตัวสองนิ้วจะอยู่ที่ หกพันแปดร้อย นะครับ ถ้าสามนิ้วอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อย นะครับผมนี่ นี่นะครับของใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นปั๊มออโต้นะครับ จะดูดอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้จะมาอ่าพร้อมกับชุด หัวกะโหลกนะครับผมมีให้นะครับตัวนี้สามนิ้วนะครับตัวนี้จะเป็นปั๊มดูดออโต้นะครับ นี่เลย ของใหม่เลยครับ รุ่นใหม่แล้วจะเป็น โอ เอช วี นะครับนี่ พร้อมใช้งานเลยนะครับโอเค สนใจไงก็ทักเข้ามาได้นะครับผมร้านสมชายบ้านบ่อนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง สาม สอง เก้า เก้า แปด เก้า แปดครับผม ร้านสมชายบ้านบ่อนะครับ ทางเรามีบริการจัดส่งนะครับ โอเคหรือว่าพามา หรือว่าจะมาติดต่อที่หน้าร้านก็ได้นะครับอยู่ติดถนนพระรามสองนะครับ โอเค งานเนียนๆนะครับชุดนี้ สนใจไงก็ทักมาได้ครับขอบคุณที่รับชมครับ